สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับ ช่อง เก้มกะอึ่งลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกันพี่น้อง มาเบิ่ง วันนี้เราจะทำอะไร ขึ้นโค้งเหรอครับ ขึ้นโค้งแล้ว ครับ อืม ปืนก็เป็น ทรงแล้วมื้อนี้ก็สิขึ้น โค้ง เอาคุณแม่ สวัสดีครับ
ไปซื้อหอมมาเฮ็ดแนวกิน
ไป เอา ย่ำขึ้นบ่ได้บ่
ฮะ
ย่ำขึ้นบ่ได้บ่
บ่หอมยามมื้อเช้ามันค่อยอันนี้
ย่ำขึ้นบ่ได้หอม
บ่
<laughs>
ยามมื้อเช้าโอ้ยามมื้อคืนมันบูด
อืมย่ำขึ้นมันบูด ย่ำเช้ามันสดแม่นบ่
แม่น
<laughs> แม่นุ่ยครับอ่ะ นี่แหละครับเฮากำลังเฮ็ด รอเบิ่ง คลิปต่อไปพี่น้อง รูปแบบเต็มว่ามันสิเป็นอิหยัง มันสิเป็นอันใดรูปทรงอิหยัง ทำขึ้นมา เพื่ออะไร นี่ครับ เจอมื้อวาน เจ็บตาพี่น้องเอ้ย ปวดตาแสบตาครับ อ้าวทำไมมีสังกะสี แล้วเราจะมาทำอะไรทำไมมีสังกะสี <coughs> นี่ครับ เราก็ทำ ไปเรื่อยๆพี่น้องครับอาจสิบ่ได้กลับไปเขื่อน <laughs> แต่ว่าสิแก้มไปเอาปลาอยู่ เรามีอะไรทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ อืม เรากำลังเฮ็ด แต่บ่รู้ว่าสิเป็นหยัง รอรอติดตามพี่น้องรอติดตามครับตอนนี้ขึ้นโค้งแล้ว เมื่อวานก็เฮ็ด ที่เก็บขวด อันหนึ่ง อันนี้สิเป็นหยังพี่น้องมาเบิ่ง ว่า สิออกมาในรูปแบบใด ทำขึ้นมาเพื่ออะไร จะทำอะไร ครับพี่น้องรอติดตามเบิ่งสมบูรณ์แบบ สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮาเฮ็ดหยัง เรามาอยู่นี่เราไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ มีอะไรทำทุกวัน ครับนี่ เราก็ทำ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเราก็ไม่มีเงิน เราก็ไม่ได้เงิน เราต้องทำ ทำ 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 <coughs> ครับพี่น้องรอติดตาม รอติดตาม ว่าจะเป็นอะไร ครับ พี่น้องครับ อย่าลืม วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ครับ ซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับผม อย่าพลาด อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจศิลปินครับ ตอนนี้เราจะสู้โควิดไปนำกัน มีไลฟ์สดออนไลน์ครับ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ บัตรราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเข้ามาเชียร์กันครับ เป็นกำลังใจให้ศิลปิน เอาพี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล รักษาสุขภาพ ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้โอ้เป็นห่วง โรคนี้ระบาดครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องติดตาม เข้ามาเบิ่งเข้ามาเชียร์แล้วฝากพี่น้องติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับ โอ้พี่น้องเสียงเป็นจั่งใดบุ มันแสบตาแหม แสบตาเชื่อมเหล็กแหมพี่น้อง <coughs> ควันตะกั่ว ควันขี้เชื่อมครับ แสบตาขอโทษขออภัยพี่น้องครับ เราจะทำอะไร พี่น้องมาเบิ่ง เป็นหยังคือมีหลังคา เอาพี่น้องติดตาม ตอนเรียบร้อยเนาะ ถ้าติดตามครับ ก็สิเฮ็ดเป็น อี พี แรก อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไปจั่งซี้ล่ะครับ ให้พี่น้องรอติดตามครับว่ามันสิเป็นอิหยัง เป็นขึ้นเฮ็ดขึ้นมาเพื่ออิหยัง สิเป็นทรงใดพี่น้อง รอติดตามครับ รอติดตาม ครับฝาก ฝากพี่น้องติดตามแก้มนำแหน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สนับสนับสนุนศิลปินทุกคนครับ ฝากแก้มไว้นำจักคนแหน่ แก้มสกาวเดือนครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้แก้มนำแหน่ นี่แหละครับแต่ละมื้อเราก็มาเฮ็ด กอกกอกแก๊กแก๊ก บ่ได้เฮ็ดอันนี้ก็สานแหครับต่อแห <coughs> อืมเราก็เฮ็ด อันนั้นอันนี้เล่นไป ก็ บ่ได้เสียเวลาถิ้มครับ บ่ได้หันใจถิ้ม อืม เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ แต่ว่าย้านบ่ได้กลับบ่ได้กลับคิดว่าสิบ่ได้กลับพู้นล่ะหลาย เราก็จะทำสร้างสรรค์ด้วยกันครับ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ช่วยกันอยู่นี่ล่ะครับ ครับพี่น้องอย่าลืมวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับพี่น้องครับ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมี ไลฟ์สดออนไลน์ครับ บัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องศิลปินรับเชิญมากมายครับ ศิลปินรับเชิญคือเก่าแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกคนครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ <coughs> ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ศิลปินนำกันทุกคนครับ ตอนนี้ช่วงโควิด ระบาด เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับ ร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปครับ สำบายดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ